ฮะ เก่งยังอยู่ได้ลูกเอ้ย
มักแตงสวนมักแตงให้แซ่บแซ่บ ไปนี่ เพิ่นนี่กินมาปาดให้ตาแว่นกินเบิ่งแซ่บขนาด หวานหวานแห้ง
สุกบ่เกา
สุกแล้วไปแม่ลูกไปกินน้ำไอ้ก๊อฟนะมะแตงนะ
มากินแล้วตามมาไหม
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ก๊อฟเอ้ยมาให้น้องนะก๊อฟ
ฮะ หวานจ่วยเลยอ่ะ
เอ๊ะมาก่อนใน
ที่แรกคิดว่ามันสิบ่หวานกินหรือหวานหวานแซ่บเลย
ไปที่กลางไห้กลางหน้าผมไป
แซ่บ ไหม
เอ๊ะมาก่อนในบิน
เบิ่งเนี่ยแซ่บพี่น้อง
เพชรพร มาห้ามไปไหม
แซ่บเลยพี่น้องแซ่บเลย โอ้สุดยอดเลย จนเพื่ออยากกินน้ำเดียวเนี่ย ฮะไม่เห็นคอยเห็นตาแว่นกินเป็นไง
เอามากินแน่
แซ่บพี่น้อง สุดยอด ให้แซ่บแว่เพิ่นลองเบิ่ง เอา
บินหน่อย
เอาละอ่าลอง
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ หวาน
อื
หวานปะ
ม
อืมสุดยอดเลย
มาเลย
นะแม่แม่แม่ก็ยังจะกินนะแม่เห็นว่ามันหวานหลีได้แซ่บหลีได้พี่น้อง
หวานนะได้ไหมเอ้ย
<laughs> หวานนี่นี่ยังมีอยู่พี่น้องยังมีอยู่นี่ ยังมีแซ่บหลี หวานจ่วยเลย
หวานคักเลย
อืม
ปลามันสุก คักคักหวาน
แซ่บกินยังก็แซ่บอยู่กันหลายคนนี่นะ เดี๋ยวอันใดชีแซ่บๆได้ตาแว่นที่ลองทายพี่น้องเบิ่งอีก ตาแว่นกินก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเบาเบาก๊อบเพิ่นสิกินหมด เพิ่น อ้วบเอาอ้วบเอาเดี๋ยวนี้ หมดอหลีน่ะนะว่าแล้วบ่ทันซ้ำเห็นบ่โอ้ตาย